ดูสิ ออกเวรมา คุณก็กินเหล้าเมามาทุกวัน เมื่อไหร่คุณจะเลิกเมาคะคุณเคน คุณเมาแบบนี้ทุกวัน น่าเบื่อมากๆเลยนะคะ
กลับมาหาเมียที่ไรแล้วใจมันยุ่ง คอยแน่แต่มุ่งกินเหล้าแต่เช้ายันค่ำตั้งแต่ได้เมียคนนี้ไม่มีชื่นช่ำ
ทำไมคะ ไม่ชุ่มฉ่ำยังไงคะ
จมอยู่มามัมจังสั้นหมดเดือนหมดปี
เจ้าก็คือกันนั่นละอย่าว่าแต่คอย คอยจมบ่อยๆบ่แม่นยังเจ้านิตี กินเหล้าเมามาเซมาบ่เว้นสักที ก็พอสามีเซสั่งคอยจังได้ว่า
เหล้าจมให้คอยแต่เศร้า
จะไม่ให้บ่นได้ยังไงล่ะคะ ก็เมาขนาดนี้
บ่ให้กินเหล้าจังใดละเมียจ๋า จักยังบ่ยังดอกหนาพอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าด่าขึ้นโลดว่า
ถ้าเจ้าเศร้าเล่ามือใดข่อยสิเศร้าให้ ข่อยสิกลับไหว้เปิ้นละถ้าเจ้ายอมอด ข่อยเพียงเล่นไพ่ซื่อๆเจ้าก็ถือกอด บัดกินเราหมดเงินมาบ่คิดเบิง เป็นเมียตำรวจก็ต้องเล่นไพ่ ไม่เห็นจะแปลกเลยคุณจะบ่นทำไม
ออยเมา
เมาน้ำแดงเหรอคะคุณเคน
เมาคือยังไงเนาะเคนไม่เคยเมานะครับ ไม่ร้องเพลงเมาไม่ค่อยจะเก่งนะครับ เหล้าจมให้คอยแต่เศร้า บ่ให้กินเหล้าจังใดละเมียจ๋า จักยัง บ่ยังดอกหนาพอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าด่าขึ้นโลดว่า
ถ้าเจ้าเศร้าเล่ามือใดข่อยสิเศร้าให้ ข่อยสิกลับไหว้เปิ้นละถ้าเจ้ายอมอด ข่อยเพียงเล่นไพ่ซื่อๆเจ้าก็ถือกอด บัดกินเราหมดเงินมาบ่คิดเบิ่ง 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 แค่เล่นไพ่ก็โกรธละ